วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบผลมังกรใน สาม map วันพีชชื่อดัง Fruit Battlegrounds Blox Fruits King Legacy และมังกรใน map ไหนจะเป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ไปเริ่มกันที่ Blox Fruits จะไก่ตัน หก หมัด หรือไก่ตัน เจ็ด หมัด จนกระทั่งไปถึงไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ คุณภาพคุ้มค่า คุ้มราคาจากฟาร์มชั้นยอดที่ Naybux Shop หน้าตาผลมังกรใน Blox Fruits นะฮะ จะเป็นหน้าตาก็คือก็ต้องเป็นมังกรสิเออ จะเป็นตัวอะไรได้ นี่เลยนะครับผม Dragon Fruit นะฮะ ก็กินไปเลย แซบๆจวดๆ Let's go คลิปนี้ไม่ต้องโฟกัส damage นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อัพค่า Blox Fruits เลย แต่ mastery ผมเนี่ยหกร้อยตันนะจะบอกให้ skill Z นะครับผมจะเป็นการรวบรวมไฟไว้ตรงปาก แล้วก็เป่าไป ด้านหน้าอย่างนี้ อ่า ก็คือการฉีดอารมณ์เหมือนลำแสงไฟนั่นเอง ซึ่ง skill นี้สามารถใช้ในระยะที่ไกลได้นะฮะ ซึ่งก็จะระเบิด เอฟเฟกต์เนี่ยถือว่าทำได้แจ่มแมวเลยทีเดียวเชียวนี่เป็นไง skill ที่สองนะฮะก็คือจะเป็นการเรียกไฟไว้ที่มือก่อนที่จะทำอะไร อ่าพุ่งไปนั่นเอง ซึ่ง skill นี้รู้สึกว่าต้องใช้กับคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้กับ เอ็น พี ซี ดูนะครับ อยู่ไหนหนอโอ้โห ตรงนู้นมีโมจิบวกกันนะฮะ เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง มาครับตัว X ฟรืบ นี่ แถวบ้านเรียกจับกดนะฮะ เห็นไหมก็จะมี damage เขาเรียกว่าติด burning หรือก็คือ damage ไฟนั่นเอง skill Z นี่เหมือนจะไม่ติดนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองใหม่นะ skill Z ปื้ม ติดไหม burning เอาหาย เหมือนจะไม่ติดนะฮะ แต่ว่าสังเกตคือ skill X เขาจะมีการติด burning หลังจากทำ damage หลัก เห็นไหมอ่า ซึ่งติดก็โอเคนะ โอเคเลย <laughs> skill C Fire Shower นะฮะ ก็คือการที่เราเนี่ยเรียกบอลระเบิดรัวๆนั่นเอง อันนี้ไข่วะเนี่ยโอ้โหแปลกๆละ ผมว่าแปลกๆแล้วตัวนี้ นั่นไงผมว่าแปลกๆแล้ว โอ้โหพี่ก็ตึงเกิน มาดิครับ อุ้ยอุ้ย มาดิครับ นี่ไง สวยงามอร่ามแท้ skill ตัว C นะฮะ อย่างที่บอกไปเลยก็คือเขาจะเป็นการกระโดดแล้วก็ปล่อยอ่าระเบิดลูกไฟแบบรัวๆชนิดที่ว่าหลบกันยากเลยเดียวเชียว ตัว skill เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะ นี่ ยิ่งกว่าแลมโบ้นะฮะ ยิงอย่างรัว skill ตัว V คือการ transform แต่จะขอข้ามไป skill ตัว F ตัว F เนี่ยคือการบินครับ ซึ่งเราจะใช้ปีกน้อยๆของเราในการบิน นี่เป็นไง อารมณ์เหมือนค้างคาว มีหางด้วยนะ <laughs> มังกรมีหางนะ ซึ่งก็บินเร็วนะฮะ นี่บินเร็วมากเลย สามารถใช้บินข้ามเกาะได้เลยนะ และอย่างสุดท้ายคือการ transform นะฮะ และก่อนจะ transform เนี่ยหลอดสีแดงขวามือคือต้องครบก่อนนะ เอามา transform โอ้โห มังกรสีดำแม่มาเป็นตัวยังดำเลยนะ เวลาบินก็เลื้อยๆอย่างนี้นะ ซึ่งเวลาเป็นมังกรเนี่ยเราสามารถบินได้หมดเลยนะไม่ว่าจะข้างล่างข้างบนเราสามารถควบคุมทิศทางได้ทั้งหมดนี่อารมณ์เหมือนมังกรจีนอยู่นะ <laughs> เหมือนมังกรจีนอยู่เนี่ยอ่ะ skill ตัว Z นี่นี่นี่ปึ้ง รู้สึกว่าจะเป็นการฉีดที่ใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ตัว X เหมือนเดิมไหมดูสิ อุ้ยตัว X เปลี่ยนไปตัว X เนี่ยฮะเขาจะเป็นการ ปล่อยเหมือนอารมณ์เหมือนคลื่นไฟขนาดใหญ่ไปสาม สามทางเออซึ่งค่อนข้างเท่เลยแตกต่างจากอันเดิมที่มันจะเป็นการพุ่งเนาะ อ่าโอเค skill C ฮะ skill C โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดูอะไรวะเนี่ย อันนี้ลูกอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห skill ตัว C นะฮะเหมือนจะเป็นการปล่อยระเบิดรัวๆลูกไฟรัวๆแหละแต่ผมรู้สึกว่าเราต้องอยู่ข้างบนนะมันถึงจะเห็นผลอ่าโอเคอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่ดูหน้ามังกรซะก่อน มังกรจีนชัดๆอ่ะไป ปล่อยนี่ไงโอ้โหพลังทำลายล้างสูงมาก skill นี้นะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยู่ด้านล่างนี่หลบได้นี่คือไม่รู้ว่าทำบุญวัดไหนนะฮะ skill เมื่อกี้นะฮะเป็น skill ที่หลบค่อนข้างยากเอออันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้คุณคุณต้องการอะไรครับหืมหืมมาเสิร์ฟ content ตลอดเลยมันเป็นยังไงอืม เฮ้ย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 ชงชงชิงชงชงชงล่วงหนึ่งล่วงไปหนึ่ง ไหนมาดูสิพนมเอ้าเข้าไปโซนเฉยปะโท อย่าบอกนะมันจะไปเรียก clan มานะไม่เอานะเว้ยเรียก clan มาเนี่ย เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอ้าไปไหนแล้ว หุยโมจิตรงนี้โยรุฟรึงโอ้โหอย่างแรงอย่างแรงครับบอกเลยแน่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยผมว่าเริ่มบอกแม่นแล้วป่ะผมว่าเริ่มบอกแม่นแล้วผมว่าแคนมันลงแล้วเนี่ยผมว่าแคนมันหลงว่ะผมว่าแคนมันหลงแล้วเนี่ย ผมว่าแคนมันหลงแล้ว นี่ไง นี่ไงล่วงไปหนึ่งก่อน มาดิครับ มาดิครับโอ้โหล่วงไปสองนี่นะเวลาเรา พี วี พี หลอดก็จะเพิ่มขึ้นเร็วนะฮะโอเคมา transform อย่างที่บอกไปเลยว่า skill เลขสี่เนี่ยมันจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สร้าง damage แบบวงกว้างซึ่งเท่มากๆบอกเลย นี่กระดึบกระดึบกระดึบส่วนตัวเนี่ยคิดว่าบินไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ ไอตัวนี้มันจะเล่นมังกร เดี๋ยวผมบินหนีกันลองตัว F สิอ๋อ transform คือเราไม่สามารถใช้ตัว F ได้แล้วนะฮะคือเราจะบินอยู่ตลอดเวลาแหละนะเออขนาดตัวก็ใหญ่ใช้ได้นะถ้าเปรียบเทียบกับมอนเดี๋ยวผมเอาไปเปรียบเทียบดู นี่ก็ตัวใหญ่โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อยู่ดินี่มันมังกรของแท้ตัวยังใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ King Legacy กันเลยตอนนี้เราก็มาอยู่ใน King Legacy เป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมลืมบอกไปเลยนะครับผมว่าใน Blox Fruits เนี่ยผลมังกรเป็นผลที่ระดับสูงสุดและเรียกได้ว่าราคาเนี่ยสูงที่สุดอีกด้วยนะมังกรเนี่ยอยู่ที่ระดับ mythic เลยซึ่งภายใน King Legacy นี้เช่นเดียวกันครับมังกรเนี่ยอยู่ในระดับสีแดงสูงสุดในเกมเหมือนกันอ่าหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะนี่เป็นรูปเขานะเออมีสีเขาเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นแบบเป็นเกล็ดๆเป็นเกล็ดๆอ่ะพูดถึงกูก็กินเลยแล้วกันแม่ นี่ไงแซ่บๆอุ้ยรูปโลโก้สวยมากนี่คือผลมังกรนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มรีวิวกันเลยไก่ตัน เค แอล สุลต่านรวยเพชรรวยเงินและมีการันตีดาบในตำนานสูงสุดถึงห้าเล่มคุ้มค่าคุ้มราคาครบจบในแพ็คเดียวที่ Naybux Shop skill Z กระสุนนรกนะฮะ เป็นยังไงดูสิไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ อ๋อเป็นการยิง เป็นการยิงกระสุนไฟไปแบบรัวๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ ระยะเนี่ยปานกลางนะ เออ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยระยะนะครับผม ค่อนข้างเป็น skill ที่ใช้ประโยชน์ได้ดี ฟึ่ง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 คือถ้าเกิดสังเกตนะฮะ มันจะเป็นการสร้าง damage ต่อเนื่อง อ่า เห็นไหม ซึ่ง damage ก็รุนแรงอยู่นะ <laughs> ใช่ไหม รุนแรงใช่ไหมบอกที อ่ะ ต่อไปตัว X อะไรฮะ โอ้ เป็นการเรียกสายฟ้าลงมานะ ทำไมมันดูธรรมดาจังวะ <laughs> ผมรู้สึกว่า King Legacy นี่เขาดูธรรมดามากเลยสำหรับ skill X นะ อ่ะดูใหม่ โอ้ไม่ธรรมดานะก็แบบก็เรียกสายฟ้าลงมา <laughs> แต่คือเรียกได้แป๊บเดียวนะ เมื่อกี้ผมพยายามชาร์จให้แบบเผื่อมันอาจจะแบบลงมาเยอะๆไง แต่ก็ลงแค่นี้ เปรียงเปรียงเปรียง <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ก็ damage ต่อเนื่องเหมือนกันนะ ถ้าไปดูมาคือไม่มีการติด burning อะไรเลยนะทำ damage ก็คือทำ damage เฉยๆเลย เอฟเฟกก็ถือว่าใช้ได้นะ ตามสไตล์ King Legacy แต่ละแบบไม่เหมือนกัน ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าตัว X น่าจะใช้งานง่ายกว่าตัว Z นะ เพราะว่า วง skill เขาค่อนข้างกว้างกว่านะ โดนโดนโดนง่ายกว่า เออ ต่อไปตัว C ครับ เสียงคำราม อุ้ย เสียงคำรามนี่รู้สึกว่า Blox Fruits จะไม่มีนะ อ่ะลองดู อ๋อ เป็นเสียงคำรามรอบตัวนั่นเองก็คือทำ damage รอบข้างเรานะฮะ ถ้าเกิดใครจะชาร์จนี่บอกเลยต้องคิดดีๆนะสำหรับมังกรอ่ะดูดูดูคำรามปึ้ง นี่ เหมือนปล่อยฮาคิราชันเลย อุ้ยนี่เท่มากคำรามอีกสักทีดิ ปึ้ง ต่อไป skill ตัว V นะครับผม skill ฟอร์มช่าง เฮ้ย ฟอร์มเต็ม <laughs> แม่เขียนภาษาไทยแบบฟอร์มเต็มเลยนะ แต่จะขอไปตัว B ก่อนนะ ตัว B ยังใช้ไม่ได้นะฮะ ตัว B คือเขาบอกว่าเราต้อง transform ก่อนนะครับผม ผลมังกรเท่าที่เห็นนะครับ เขาไม่ได้มีหลอดในการเป็นเงื่อนไขในการแปลงร่างนะ อ่ะงั้นเราก็แปลงร่าง อุ้ยทำไมตัวข้างอย่างนี้ เดี๋ยว มันมาข้างอย่างนี้ <laughs> มังกร มังกรค้างครับ โอ้โห ดูหนวดอย่างยาว หนวดนี่ เอาหนวดทิ่มได้ไหมหูแต่ตัวใหญ่มากนะ เฮ้ย แต่มังกรผมบักตอนนี้ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวผม อือหือ อ่ะแปลงร่าง โอ้มันแปลงร่างได้รัวๆเลยเนี่ยนี่เห็นไหมอ่ะผมปิดแปลงร่าง อ่ะแปลงร่างใหม่ <laughs> ปิดแปลงร่าง อ่าแปลงร่างใหม่ <laughs> เท่าที่สังเกตนะฮะ ก็คือตอนแปลงร่างเนี่ย เอช พี ผมมันจะเพิ่มด้วยนะ ไม่รู้ว่า Blox Fruits เขาเพิ่มหรือเปล่า เพื่อนๆลองย้อนไปดูแล้วก็คอมเมนต์มานะ เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกต เพิ่งมาสังเกตใน King Legacy ว่า เอช พี เนี่ยเขาเพิ่มด้วยนะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยผมรู้สึกว่าดูดีกว่า Blox Fruits นะ เออ หน้าตานี่ดุดุมากนะครับผม แล้วก็มีสองขานะ ต่างจาก Blox Fruits ที่มีสี่ขานะ อ่า โอเค มัน แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยผมรู้สึกชอบมากกว่า มันดูน่าเกรงขามดี เป็นไง แอนิเมชันนี่ผมชอบ <laughs> ผมชอบ King Legacy มากเลยนะฮะ เพราะว่าดูดิลื่นไหลไหม นะฮะ หน้าตามังกรก็น่ากลัวนะฮะ น่ากลัวมากนะครับผม นี่แม่ดูเขี้ยว เขี้ยวใหญ่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับ คนธรรมดาเนี่ยคือตัวโคตรใหญ่เลยเห็นไหม นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าในอนิเมะเนี่ยมันควรจะใหญ่กว่านี้อ่าแต่นี่คือเกมไงอ่าไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันส่วนหนวดเนี่ยฮะที่เห็นยาวๆเมื่อกี้คือเขาจะม้วนไปด้านหลังนั่นเองนะครับนี่นะครับผมแล้วก็ไม่จำกัดระยะเวลาในการแปลงร่างด้วยคือเราสามารถอยู่ในร่างมังกรได้ตลอดเวลาอ่ะต่อไปตัว Z ตัว Z มา ตัว Z ซิจะเหมือนเดิมไหม อ่าเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่า hitbox เขาจะกว้างขึ้นหรือเปล่าใช่ไหม อาจจะนะคิดว่าคิดว่านะผมคิดว่ามันน่าจะกว้างขึ้นแล้ว damage แรงขึ้น มั้งนะ อ่ะ เอ้ยแรงขึ้นไหม ไม่แน่ใจฮะ <laughs> เพื่อนๆผมไม่แน่ใจแต่รู้สึกมันกว้างขึ้นหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ อันเนี้ย เอออ่ะต่อไปตัว X เฮ้ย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 ตัว X นะฮะจะเปลี่ยนจากการที่เราเรียกสายฟ้าเป็นการอ่าทำพายุขึ้นมาแทนซึ่งพายุก็พายุเฉยๆเลย นี่ ทำ damage รอบข้างนะฮะไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนก็คือทำพายุตรงนั้นเลยนะครับต่อไปตัว C โอ้ยคำรามไอ้คำรามเนี่ยมันคำรามแบบ damage รอบตัวเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะลองไปอยู่สูงๆสิ ถึงผมอยู่ตรงนี้เขาก็ยังตีผมเข้านะ อ่ะโอเคผมก็ตีเขาเข้าเช่นกันนะไม่มี combat นะทั้ง Blox Fruits ทั้ง King Legacy ตอนเป็นร่างมังกรไม่มี combat นะฮะ combat ก็คือการแบบกดคลิกตีธรรมดาเนาะโอเคต่อไปตัว B เป็น skill ที่เราเนี่ยใช้ไม่ได้เมื่อกี้นะฮะก็คือลมหายใจมังกร มันเป็นจังไหน หุย มันเป็นจังไหน <laughs> เฮ้ยมันติด burning <laughs> อย่างน้อยก็ติด burning นะฮะเอออย่างน้อยมันก็ติด burning ให้ผมนะฮะ skill ตัวนี้นะครับจะเป็นการพ่นเลเซอร์นะฮะอารมณ์เหมือนแบบพ่นไฟแบบขนาดใหญ่ไปด้านหน้านะ แล้วก็ skill cooldown เนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยนี่อึ้งฉีดเนี่ย damage แรงมากติด burning ด้วยนะก็ถือว่าดูดี <laughs> ดูดีอยู่แหละนะครับผมนี่ดูหน้าเออหน้าหน้าตาน่ากลัวนะหน้าตาน่ากลัวส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกันแบบซื่อๆหน้านะผมรู้สึกว่าผมชอบ Blox Fruits มากกว่าในเรื่องของ skill นะในเรื่องของการ skill เพราะผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงแต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะไปแบบถ้าเกิด พี วี พี มันจะมันจะ work ไหมอันเนี้ย skill เนี้ยเนี่ยมันก็ฉีดได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะแล้วก็มันแบบฉีดเลยอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหมแทนที่มันจะฉีดแล้วติด stun หรือว่าอะไรนิดหน่อยคือมันแบบฉีดก็คือฉีด damage คือเป็น damage แค่แค่นั้นเลยไม่ได้มีสถานะแบบอะไรสักอย่างเลยนะฮะอืมเฉยๆอยู่นะฮะสำหรับมังกรอ่าแต่ข้อดีของเขาแน่นอนว่ามีครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใช้ฟาร์มหรือว่าใช้ลงดันกันเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนผมใช้ลงดันเนี่ยมังกรลงดันสบายเลยเพราะเขาอยู่ข้างบนแล้วเขาแบบตัว B ลงมาโอ้สบายเลยนะผมบอกกันโอเคและนี่คือผลมังกรในแบบ King Legacy นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ map Fruit Battlegrounds กันเลย Let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ map Fruit Battlegrounds กันแล้วนะครับกล่องสุ่มไก่เทพไม่มีเกลือ และแพ็กไก่ skill ครบสุดคุ้มค่า แถมบริการฟาร์มที่ไว้ใจได้ที่ Naybux Shop และ Fruit Battlegrounds นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูหน้าตาของผลไม้ปีศาจกันเลยอ่าอาจจะถือมาให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวฟาร์มเวลนะมันเป็นแนว Battleground นะฮะก็คือเราเนี่ยสุ่มผลแล้วก็ไปตีได้เลยนะนี่คือหน้าตาของเขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่สองผลสำหรับผลมังกรก็คือเป็นมังกร วี หนึ่ง แล้วก็มังกร วี สอง นะฮะสองผลนี้ไม่เหมือนกันนะแน่นอนว่า skill เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยแต่ว่าเพื่อความแฟร์ผมจะเอา วี หนึ่ง มารีวิวแล้วกันนะฮะ วี หนึ่ง ตัวนี้ครับไม่ใช่ผลที่หายากที่สุดแต่เป็นผลที่เรียกได้ว่าหายากมากๆในระดับตำนานอ่าเนื่องจากว่าถ้าพูดถึงในระดับตำนานนะฮะมังกรเนี่ยจะมีโอกาสออกน้อยที่สุดนะคือมังกรเนี่ยมีโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผลที่ออกยากที่สุดในโหมดตำนานอ่าซึ่งมันจะมีมังกรอีกอันนึงแน่นอนว่าเขาเนี่ยออกยากที่สุดในโหมด Mythic เหมือนกันคือมังกร วี สอง นะฮะโอกาสออกไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกเนี่ยเท่านิกะเลยไอ้ Dragon วี สอง เนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้ผมจริงๆผมก็รีวิวไปแล้วแหละเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลง rank พี วี พี มันๆให้ดูกันแล้วกันเอาเป็นว่าผมจะมารีวิว วี หนึ่ง นะฮะเพื่อมาเปรียบเทียบกับทั้งสาม map ว่าจะเป็นยังไง Let's go skill แรกนะครับผมจะเป็นการยิงเลเซอร์ไฟนั่นเองอ่ะเป็นการชาร์จที่ปากแบบนี้แล้วยิงไป นี่ระยะเนี่ยไกลมากๆนะฮะแล้วก็ดูรุนแรงสุดๆไปเลยนะครับผมการยิงเนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกว่า damage burning ที่ค่อนข้างเยอะนะต้องพูดไปก่อนเลยว่า burning มังกรเนี่ยเขาแรงมากนะเผลอๆแรงกว่าผลไฟอีก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้กับ เอ็น พี ซี ดูนะว่าจะเป็นยังไงชาร์จยิง นี่ damage เนี่ยเรียกว่าแทบจะต่อเนื่องเลยนะแล้วก็ติด burning ที่แรงมากๆนะติดไม่นานนะ skill แรกแต่ว่าติด burning แรงสุดๆส่วนระยะการโจมตีเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะไกลนะใช่ไหมค่อนข้างคล้ายกับ Blox Fruits เลยนะตัวนี้แต่ Blox Fruits เนี่ยเขาจะมีความคล่องแคล่วมากกว่าอย่างที่บอกว่าสมดุลไม่เหมือนกันนะไอเนี้ยมันจะรู้สึกว่าหนืดๆไปนิดนึงคือมันจะรู้สึกหนืดๆอะถ้าเรามาเล่นดูนะฮะ <laughs> เอออ่ะมา skill สอง skill สองเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าอ่าไอ skill เนี้ยจะคล้าย Blox Fruits เหมือนกัน <laughs> คล้ายๆกันเลยคือ skill นี้มันจะเป็นการพุ่งซึ่งต้องใช้กับคนอ่าใน Blox Fruits เนี่ยเขาจะเป็นการที่จับลากใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพุ่งอ่าพุ่งไปหมุนตัวเลยผมทำให้ดู ทึบนี้แบบนี้แล้วก็เสยไปด้านบนนะสามารถทำ combo ต่อได้เลยนะอย่างที่รู้กันว่า Fruit Battlegrounds เนี่ย combo เขาแบบเหนือชั้นจริงๆอ่าตรงนี้ถึงไหมถึงนะฮะนี่กระเด็นด้วยนะโดนแล้วกระเด็นเลยนะอันนี้กระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้แล้วผมจะ test กับใครวะเนี่ยโอ้โหอ่ะต่อมา skill สามนะครับคือการคำรามนั่นเองซึ่งระยะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กว้างนะพูดถึงคือระยะปานกลางนะเป็นระยะที่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามชาร์จมาเนี่ยเราสามารถใช้สกัดได้ในขณะเดียวกันเราสามารถใช้ skill สองชาร์จเข้าหาตัวและ skill สามต่อเพื่อ combo ต่อได้นั่นเองอ่าต่อไป skill สี่ครับคืออะไรฮะคืออะไรวะ อ๋อเป็นการยิงลูกไฟไปด้านบนแล้วก็ระเบิดลงมาเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบเหมือนว่าดาวตกเนาะเป็นลูกไฟตกลงมาจากบนฟ้านะซึ่ง skill นี้หลบได้ไหมมันก็หลบได้นะผมเคยหลบได้คือบางครั้งมันอาจจะไม่โดนต้องดูในมุมสูงใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะยิงไปขึ้นฟ้าฟืบ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันก็ตกมาประมาณนี้นะถามว่าหลบได้ไหมยังไงมันก็มีสิทธิ์หลบได้อยู่แล้วนะอ่ะต่อไปเลขห้าครับผม คืออะไรฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอาดิไอ้ใครครับเนี่ยคือเลขห้าเนี่ยเป็นการปาบอลไฟนะฮะซึ่งมันจะไปเรื่อยๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน ข้างหลังผมนี่มาละ นี่โอ้โหโคตรใหญ่ นะครับผมแต่ไอ้ข้างหลังนี่ยังไงฮะ นี่ฮะเล่นผมแล้วฮะข้างหลังเนี่ยเล่นผมละ มาดิครับ นี่ไง combo ต่ออย่างนี้เลย แล้วก็ skill หนึ่งฮะ นี่ฮะเขาติด stun ด้วยนะผมลืมบอกไป skill เนี่ยมันติด stun ด้วยนะผมบอกเลย ยิงขึ้นฟ้าโอเค นี่เขาน่าจะโดนอยู่ หายหัวไปไหนครับพี่ชาย เอาหายเฉย เอาอยู่นี่นี่ไงโดนดิฮะโดนงี้ก็คือ stun เหมือนกันนะ แลกๆกันไปเออเฮ้ยเขายิงไม่โดนเขายิงวืด <laughs> เขายิงวืดนะฮะ พุ่งเข้าหาโดนด้วยโอเค อุ้ยสูสีอยู่นะอันนี้ผมสู้กับผลระดับ mythic นะฮะ ยิงขึ้นฟ้าไปก่อนนี่เขา transform นะผมยังไม่ transform เลย นี่ไงโดนด้วยโอ้โหอย่างแม่นนะพี่น้องฮะเฮ้ยเลยโหเลเซอร์ไม่ใช่เลเซอร์ดิเขาเรียกว่าคลื่นดาบคลื่นดาบงั้นผมฆ่าตัวตายเลยดีกว่า เอาผมว่าไปตรงนี้เอาผมฆ่าตัวตายแค่นั้นนะไปไปไป เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาสู้กันนะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวก่อน เดี๋ยวคนดูจะสับสนนะเดี๋ยวก็สู้เดี๋ยวก็รีวิวอะไรของมึงวะเนี่ยอ่ะมาตัว G คือการ transform นะฮะขออนุญาต transform เลย let's go นี่ คือเหมือนในเมะเลยนะแต่ข้อแตกต่างคือใน Blox Fruits เนี่ยเราสามารถ custom สีได้เองนะฮะอันนี้คือข้อแตกต่างที่ สองแบบนี้ไม่มีก็คือ Blox Fruits เนี่ยเขาสามารถ custom สีได้ นะแต่สองแบบนี้เขาจะเลือกสีมาให้เราเลยนะฮะส่วนตัว <laughs> มังกรแบบนี้มันบินได้ไหม ถ้าพูดถึงธรรมดาเขาบินไม่ได้นะแล้วก็ไม่มี combat ด้วยคือเขาจะคลานอยู่แบบนี้แหละเห็นไหม เขาจะฟอร์มบินอยู่แบบนี้ถ้ากระโดดก็อย่างเงี้ยคือเขาบินไม่ได้นะฮะ เขาบินไม่ได้นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ขนาดตัวก็ไม่ใหญ่นะ เรียกว่าไม่ใหญ่เลยถ้าเปรียบเทียบกับ สองแบบก่อนหน้านี้ Blox Fruits กับ King Legacy อันนี้ถือว่าเล็กเลยนะฮะอ่ะ skill แรก นี่ ก็จะเป็นการฉีดที่ hitbox เนี่ยใหญ่ อย่างเห็นได้ชัดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะแล้วก็เลขสองฮะ อาจจะเป็นการบินนะอันนี้คือบินได้นะ skill นี้คือมันจะเป็นการ spin right round นะฮะสามารถบินได้แน่นอนว่าในขณะเดียวกันสามารถทำ damage ต่อเนื่องได้ด้วยนะ damage ต่อเนื่องนะแล้วก็เลขสามครับ อะไรวะเลขสาม อ่าคำรามซึ่ง hitbox ระยะการที่โดนเนี่ยคือมันจะกว้างขึ้นนะ เลขสี่ เลขสี่คืออะไรฮะเหมือนจะเป็นยิงขึ้นฟ้าหรือเปล่าเหมือนเดิมนะ อ่ายิงขึ้นฟ้าซึ่งอานุภาพมันก็จะมีคุณภาพมากขึ้นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมคือตกมาเยอะแล้วก็ตกรัวๆนะฮะเรียกได้ว่าหลบไม่ทันกันเลยทีเดียว ต่อไปเลขห้าครับผม คืออะไรฮะ ชาร์จบอลเหมือนเดิมนะเลขห้า อ่าเหมือนเดิมเลยนะฮะ หลักๆก็ถ้าเกิดจะบินคุณต้องใช้ skill ใช้ skill สองบินแบบนี้ ซึ่งบินเร็วไหมก็ถือว่าบินเร็วมากๆนะฮะในแบบ Fruit Battlegrounds อย่างนี้คือบินเร็วมากตอนนี้บอสมาโก้เกิดนะเดี๋ยวผมไปตีบอสมาโก้โชว์ นี่ฮะ Spin Right Round มี damage นะฮะบอสอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยนี่มังกร วี สอง ผมเห็นมังกร วี สอง แล้วหนึ่ง นะฮะไม่รู้ผมปล่อยขึ้นฟ้าก่อนอือ <laughs> ไม่รู้บอสอยู่ไหนเอาบอสอยู่นี่บอสอยู่นี่อ่ะยิงไปก่อนเลย นี่ไง ตีบอสที่ดีนะเวลเราจะขึ้นเยอะเนาะ คำรามไปก่อนนี่ไงผมโดนมังกร วี สอง เล่นแล้ว <laughs> มังกร วี สอง นี่คือเขาจะเป็นร่างมังกรนะไม่ได้เป็นมังกรแบบตัวใหญ่เหมือนเรานะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลมังกรในอ่า Fruit Battlegrounds นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมก็คงน่าจะชอบ เอ๊ะบอกไม่ถูกเหมือนกันเอาว่าเพื่อนๆชอบผลอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะชอบแบบไหนสำหรับผลมังกรเนาะแต่ละ map เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสมดุลของแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะฮะแต่ผมชอบ Blox Fruits ตรงที่มันสามารถ custom สีเองได้นะอันนี้คือมันล็อกสีฟ้าตามอนิเมะมาให้ถามว่าสวยมันก็สวยแหละนะเออสวยอยู่หน้าตาก็ถือว่า ดีเลยนะหน้าตานี่ผมว่าดีกว่า King Legacy อีกนะแต่แอนิเมชันก็ <laughs> มันไม่ใช่แอนิเมชันดิหมายถึงว่ามันบินไม่ได้อะ <laughs> มันบินไม่ได้นะฮะอันนี้คือมันต้อง skill สองบินอย่างเดียว แต่พูดถึงสมดุลไม่เหมือนกันถ้าเกิดมังกรผลนี้บินได้ผมว่ามันก็อาจจะโกงไปในบางครั้งนะเออก็คลิปนี้นะฮะผมก็จะประมาณนี้นะฮะหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและผลต่อไปที่จะให้เปรียบเทียบเนี่ยเป็นผลอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ